สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ น้อง Cindy เองนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ น้อง Cindy นะคะ ก็จะมาพูดถึงเรื่องดราม่าคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคลิปของน้องสุนัขนะคะ ซึ่งเป็นน้องมีมี่ค่ะ น้อง Cindy นะคะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาน้องมาลงนะคะ แต่น้อง Cindy ได้ขออนุญาตนะคะ พี่เฟิร์นแล้วนะคะ แต่น้องทำผิดกฎจริง เดี๋ยวน้องจะไปลบคลิปให้นะคะทำผิดกฎตรงไหน หนูทำผิดกฎตรงที่ว่าน้องไม่ได้แปะลิงก์เพจค่ะ แล้วไม่ได้แปะลิงก์ช่อง TikTok ของพี่เฟิร์นค่ะ จึงทำให้เกิดดราม่าขึ้นในดังคลิปดังกล่าวนะคะ บางช่วงบางตอนค่ะ ที่น้องได้สนทนาพูดคุยกับพี่เฟิร์นค่ะ ลองมาฟังกันได้เลยค่ะ
ตรงนี้คราวหลังถ้าโพสต์แชร์มาแล้วก็เขียนหัวข้อว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าติดตามน้องเขาที่ก่อนที่จะลงโพสต์อ่ะก็ติดตามเพจน้องได้มีมี่สีขาจอมซนที่ใน YouTube หรือว่าหนูชื่อว่าที่ Facebook อะไรเงี้ยก่อนลงก็เขียนหัวข้อไอ้นี่ให้หน่อยละกัน
ไป
ให้เครดิตน้องให้หน่อย
หนูต้องหนูต้องไปแก้ไขใช่ไหมคะ ไปแก้ไขว่าหัวข้อว่าฝากติดตามเพจน้อง
คลิปนี้ขอให้ลบไปก่อนค่ะว่าถ้าเกิดว่าจะลงใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะได้ค่ะ คุณพี่เฟิร์น
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ได้สนทนาคุยกับพี่เฟิร์นแล้วนะคะ พี่เฟิร์นก็บอกว่าให้ลบไปก่อนเนาะ เพราะมันมีดราม่าเกิดขึ้นนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวถ้าได้มีโอกาสนะคะ ได้มีคลิปดีๆนะคะ น้องก็จะเอาคลิปของพี่มิมี่ น้องมิมี่นะคะ มาลงใหม่เหมือนเดิมค่ะ คือเราได้ทำการอนุญาตแล้ว แต่บางครั้งนะคะ คือแฟนคลับอะค่ะ คือบางครั้งไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เข้าใจในส่วนเรื่องตรงนี้นะคะ แล้วส่วนที่ว่าพี่เฟิร์นนะคะก็คือเราก็จริงๆนะคะหนูกับพี่เฟิร์นไม่ได้สนิทอะไรกันขนาดนั้นนะคะ แต่น้องเห็นว่าในมุมหนึ่งเนี่ยคือน้องเห็นว่าอ๋อน้องเนี่ยน่ารักค่ะน้องสุนัขอะน้องน่ารักเออเห็นแล้วว่าเออเราก็เป็นคนที่ว่ารักหมารักแมวนะ เราไม่ได้รังเกียจนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั้นยังไงคลิปนี้นะคะ ที่เป็นดราม่าอยู่ตอนนี้นะคะ น้องก็ขอโทษสังคมนะคะ แล้วก็ขอโทษพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามช่องหนูอยู่และดูอยู่นะคะ ยังไงเดี๋ยวหนูจะไปลบตอนนี้ค่ะ พอแล้วก็เดี๋ยวถ้าได้มีโอกาสหรือยังไงเจ้าของเขาอนุญาต แล้วทำเป็นอย่างถูกต้องแล้วแล้วหนูจะมาโพสต์ลงใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย